การศึกษาระดับปฐมวัย ตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา ปีการศึกษา 2564 มีภาพรวมดังนี้ มาตรฐานที่ 1 ด้านคุณภาพเด็ก อยู่ในระดับคุณภาพยอดเยี่ยม โรงเรียนมีการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนทั้ง 4 ด้าน ด้านร่างกาย ด้านอารมณ์จิตใจ ด้านสังคม และด้านสติปัญญา ให้ผู้เรียนเกิดทักษะการสื่อสาร ทักษะการคิดพื้นฐาน และแสวงหาความรู้ ผ่านกระบวนการเรียนรู้จากกิจกรรมโครงงาน ให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง ในปีการศึกษาที่ผ่านมา ช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา โควิด-19 โรงเรียนได้มีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ให้แก่ผู้เรียน
สวัสดีเจ้า หนูชื่อภูลายาเจ้า วันนี้เราจะมาแนะนำต้นไม้เจ้า
อันนั้นดอกหยังเจ้า
ดอกกัญชลองเจ้า
มาตรฐานที่ 2 ด้านกระบวนการบริหารและการจัดการ อยู่ในระดับคุณภาพยอดเยี่ยม มีการบริหารจัดการตอบสนองต่อพันธกิจ ยุทธศาสตร์ เป้าหมายของโรงเรียน มีหลักสูตรสอดคล้องกับพัฒนาการทั้ง 4 ด้านของผู้เรียน ส่งเสริมให้ครูพัฒนาทักษะการจัดประสบการณ์เรียนรู้ จัดบรรยากาศสภาพแวดล้อม จัดสื่อการสอนที่พอเพียง เอื้อต่อการเรียนรู้ และมีความปลอดภัยต่อผู้เรียน รวมทั้งมีสื่อเทคโนโลยีสารสนเทศ ที่ใช้ในการจัดการเรียนรู้ให้แก่ผู้เรียน และจัดสภาพแวดล้อมในโรงเรียน ให้เหมาะสมในช่วงสถานการณ์โควิด-19 ทางโรงเรียนมีมาตรการป้องกันและควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ภายในโรงเรียนดังนี้ มีจุดคัดกรองตั้งแต่บริเวณทางเข้าประตูโรงเรียน และเมื่อนักเรียนได้ลงรถ บริเวณหน้าอาคารเรียน จะมีการวัดอุณหภูมิอีกครั้ง และให้นักเรียนได้เดินผ่านอุโมงค์เพื่อพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อไวรัสโควิด-19 ก่อนเข้าห้องเรียนทุกวัน ในห้องเรียนมีการเว้นระยะห่างตามกระทรวงสาธารณสุขกำหนด และล้างมือด้วยน้ำสบู่ และล้างด้วยเจลแอลกอฮอล์ในเวลาก่อนและหลังทำกิจกรรมการเรียนการสอน มาตรฐานที่ 3 การจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ อยู่ในระดับคุณภาพดีเลิศ ครูจัดประสบการณ์ที่ส่งเสริมพัฒนาการผู้เรียนครบทุกด้าน เพื่อให้ผู้เรียนได้รับประสบการณ์ตรง และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้
ว้า
What's happened?
Wow. Huh?
What's happened?
It's not leaking. It's not leaking.
Well, it's leaking at the top.
Oh, a little bit, huh?
But how can we take it off?
Okay, you take it off then. It's leaking? Wow, what happened?
Leaking.
It's leaking.
โดยมีการวัดและประเมินพัฒนาการตามสภาพจริง ซึ่งผลการประเมินนั้นมาจากการประเมินโดยครูและผู้ปกครองร่วมประเมินอีกด้วย มีการแจ้งผลการวัดและประเมินพัฒนาการด้านสติปัญญา ให้แก่ผู้ปกครองได้รับทราบ เพื่อนำผลมาพัฒนาผู้เรียน มาปรับปรุงการจัดประสบการณ์ และพัฒนาผู้เรียนต่อไปอีกด้วย มาตรฐานที่ 4 เพิ่มเติม ด้านอัตลักษณ์ อยู่ในระดับคุณภาพยอดเยี่ยม โรงเรียนจัดการศึกษาคุณภาพผู้เรียนตามอัตลักษณ์ และคุณค่าพระวรสาร คือ รัก เมตตา ซื่อสัตย์ รับใช้ พอเพียง ให้เกิดกับผู้เรียน โดยการนำไปบูรณาการในการจัดประสบการณ์เรียนรู้ ให้เหมาะสมกับผู้เรียน มีการจัดบรรยากาศของการประกาศข่าวดี มีการพัฒนาทางด้านอัตลักษณ์ผู้เรียน และมีการจัดกิจกรรมที่สอดแทรกคุณธรรม อาทิเช่น งานคุณธรรมนำชีวิต กิจกรรมมิสซาสุขต้นเดือน โครงการรณรงค์จิตรมมหาพจน์ในโรงเรียน และในปีการศึกษา 2564 ครูมีการพัฒนาตนเองในด้านต่างๆ จึงได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติ คือ ในกลุ่มโรงเรียนคาทอลิกสังกัดสังฆมณฑลจันทบุรี ได้แก่ รางวัลประกวดสื่อการเรียนรู้ รางวัลกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ในการพัฒนาศักยภาพของครู กับการจัดประสบการณ์ สู่ทศวรรษที่ 21 รางวัลประกวดสื่องานวิจัยในชั้นเรียน ในกลุ่มโรงเรียนเอกชนระดับภาคตะวันออก ได้แก่ รางวัลผู้บริหารและครูเอกชนดีเด่น โรงเรียนดาราสมุทรสระแก้ว จะมุ่งหน้าขับเคลื่อนคุณภาพของนักเรียน ให้เต็มศักยภาพของผู้เรียนที่สมบูรณ์ ทางด้านร่างกาย ด้านอารมณ์จิตใจ ด้านสังคม และด้านสติปัญญา ด้วยจิตตารมณ์แห่งพระวรสาร เพื่อให้นักเรียนได้ดำเนินชีวิต ในหนทางของความเป็นหนึ่งเดียวกันกับผู้อื่น และสร้างสันติสุขในสังคมไทยต่อไป